ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dizzy Game นะฮะวันนี้เราอยู่เกม Roblox นะฮะ Minecraft อะไรล่ะ
หนูพูดอะไรครับ
เกม Roblox นะวันนี้เราจะมาเล่น map
ไม่ละ
Blox Fruits นะฮะวันนี้เราจะมาทำอะไรมัน
วันนี้เราจะมาขอคนในแมปเขาไปช่วย
ขอคนใน map อะไรล่ะเราจะมาสุ่ม
คนพิการ
ปีศาจ แต่อย่างแรกเราต้องอะไรก่อน
หาเงิน
<laughs> เงินไม่มีเพราะว่าตอนนี้เป็นเวล43
ของตัวของหนูนะคะเลเวล อยู่ประมาณ
เท่าไหร่
35
แต่เราสามารถย้ายเกาะได้แล้วนะ
คิดมาก เพราะว่าเขาตีหนูก็ไม่โดนแล้วด้วย
แต่พี่ตาขี้เกียจย้ายนี่แหละคือประเด็นสำคัญ มาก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 เลยแหละ
เราไปฆ่าคิงกันเถอะค่ะทุกคน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยชิบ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  อ้าวใครตัวกระจายวะเนี่ย
ไหนเหรอ ก็ไปทานข้าวไม่ใช่เลย
อ๋อลืมไป sorry sorry
แล้วหนูเป็นมิตรกับใครไม่รู้ด้วยอีกคนนึงอ่ะ หนูเป็นทันทำมิตรด้วยกันงั้นเดี๋ยวเราไป
ไปเรา
ฆ่าคิงคองกันเถอะ
ไปฆ่าคิงกันเถอะไป เราจะเสียเวลาไม่ได้เราต้องไปฟาร์มโอ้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 กระตุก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 
พี่ทากากมากหนูมีปีกแต่พี่ทาไม่มีปีกนะคะ
เองไม่มีปีก
หนูมี หนูใช้ไอ้พ่นของผลปีศาจ
เองตูดติดไฟ
<laughs>
อุ้ยเขายิงแล้วว่ะโอ้โหวัน
หนูนี่แหละยิง
เองยิงแล้วพี่จะได้ ไหมเนี่ยแล้วมีคนตีไหม
มี
นั่นไงพี่ไม่ทันเลยเห็นไหม เองรีบเปิดอ่ะ
ฆ่าคนนี้เอาฆ่าคนนี้ก่อน
แล้วเร่งได้ฟาร์มไหมเนี่ยเองได้เวลไหมเนี่ย
ใช่ เพราะว่าตัวนี้มันฆ่า
อ๋อฆ่าคนเดียวเลย โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวเราแบบว่า
รอ
รอ ไป โอ้ ไปเดี๋ยวตัดตอนมันเกิดเลยพ่อเกิดแล้วเกิดแล้ว วัดต่อยตุ้ม
แหมเธอมาเลยเนาะเปิดก่อนได้เปรียบเนาะ
นี่
เจอ
พลังลูกโป่งพิทัศน์นี่พลังลูกโป่งดองแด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 ง ตุ้ม
พี่ทันหนูลอยได้ไหมแม่บะ
เอามันทุบอ่ะ
มันงงแงมันงงแง
เอ็งไม่ยิงใส่มันอีกอ่ะ
ยิงใส่มัน
เนี่ยให้มันทุบใส่เอง
มัน
ตุ้ม
ว่าอยู่ทำไมตัวเองลอย
นี่
ไม่ได้เดี๋ยว
ขึ้นมาแล้วโอ้ชุบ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  โอ้ my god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 
ลูกพ่องงแง ลูกไปทางงงแง
level up เลยว่ะ จัด up เลือดก่อน
ส่วนหนู ไม่ได้อัพเลือดอะหนูอัพแต่ดาบแล้วก็ไอ้นั่นอะ
ผลปีศาจเหรอ จัด up เลือด
ถ้าหนูไม่อัพเลือดนะ
ไปเดี๋ยวเราตัดไปตอนแบบว่า เงินเยอะๆเลยเพราะว่ากลัวมันจะกินเวลา
ส่วนหนูบินไปดีกว่า
เองบินได้อะเชอะงอน
<laughs> งอนทำไม
ไปคนดูไปตัดไปเลย
ดาวโหลดอยู่ โหลดอยู่ดูโหลดอยู่ป้า
ตุ้ม ตายแล้ว
เลเวลอันต่อไปแล้วนะคะเลเวล เวิร์น
ไม่คนดูมาตอนนี้ไอ้วันได้เวลาสุ่มผลปีศาจแล้วเพราะว่ามันน่าจะพอแล้วล่ะคุณดู
ยัง
เงินน่าจะพอแล้วไปสุ่มกันเลยเองอะไป
29เอง29เองขนาด
นั่นแหละพอดีเลย
พอดีเลยเหรอ
เราจะสุ่มอะ
เงินหมดโบเบเลยดิ
เบอร์โบเพเลยแหละ ไปเองไปเปิดประเดิมสุ่มก่อนแล้วคนแรกก่อนไป
อันแรกใช่ไหม
แต่แป๊บนึงนะไปรอไปทัดไปก่อนนะ
หนูอยู่นี่แล้วเนี่ย
รอไปทัดก่อนรอไปทัดก่อนรอไปทัดก่อน
เร็วมาเร็วเร็วครับมาเร็วครับ
จะมาตีผมทำไมล่ะเฮ้ย
ก็คุณหน้าตาไม่ดีอ่ะ
แต่เสียดายคุณตีผมไม่ได้ ผมปิดโหมด
เพราะว่า
PVP ไปอยู่
<laughs> เวลาขึ้นมาเร็ว
นี่ฮ่าฮ่า
ขึ้นมาเร็ว
ไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ย
ขึ้นมาไหมจะขึ้นมาไหม
ก็นี่ไงกำลังเดินขึ้นบันไดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
หล่อเท่หน่อยหล่อทำหน้าตอนหล่อเท่หน่อย
ตอนนอนเราเท่เหรอ
หล่อเท่แบบเดินหล่อ
ยิ้มยิ้มเป็นแม่
ดึงดึงดึง
บ้าเนี่ย ไป
หล่อเท่
เพชรกำลังขึ้นมาแล้ว
หนูสุ่มเลยแล้วกัน ไม่รอแล้วครับอันแรกใช่ไหม เงินหมดโบเบ ซุ่ม
สุ่มได้ผลอะไรนะ ได้ผลอะไรนะ
เงินไม่พอต้อง30ครับ
300,000 30,000นะ
แม่
ไป
ตามตาไป
เฮ้ยจะว่าเงินพออีกรอบเดียวเองอ่ะอันนี้ครั้งนี้เป็นคลิปของเองก่อนแล้วกัน ว่าเองสุ่มอ่ะ ของพิทัศน์ว่าไว้ EP หน้าแล้วกันแล้วเราจะฟาร์มเงินไว้เยอะๆแล้วค่อยมาสุ่มทีเดียวดีกว่าเนาะ แต่รอบเนี้ยเอาเองก่อนพิทัศน์อยากได้ของที่มันดีๆหน่อย ขอผลปีศาจดีๆนะวัน
ไม่รู้นะคะว่าจะได้อะไรมาซูม
ขอผลปีศาจดีๆ
อย่าเท่ากับหนูสิ เดี๋ยวหนูเป็นลิเก
อะไรเดี๋ยวดูเป็นลิเกคืออะไร
หนูไปก่อนนะคะ
โอ้ ยกระตุกเหลือเกิน
ผมไม่กระโดด
แต่กระตุกเหลือเกิน
แต่ ผมไม่กระ
แต่แบบว่าถ้ามีใครใจมีผู้ใหญ่ใจดีก็แบบว่าช่วย
เอาขอผลปีศาจด้วยครับ
สปอนเซอร์มานี่นะครับช่องทางนี้เลยครับนี่
Dizzy Game นะครับ
ใช่ครับ ช่วย donate
พี่ท้ามันมีคนฆ่าลิงอยู่
ช่างมัน เพื่อจะซื้อโทรศัพท์ เครื่องใหม่ให้ผมครับเราจะได้อัดคลิปให้มันแบบว่า ไม่กระตุกเลยครับคุณดู
คลิปดีอยู่แล้วก็ไม่เอาเนาะ
นี่ดูดิโห วิ่งดอกๆเด็กๆเลยอะ
ดกเด็กดกเด็กดกแดก
ฮึบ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 
กุ๊กกิ๊ก
ฮึบฮึบโฮโฮโฮ ไง
มาช้าจริง
ตายไปแล้วมั้ง
ลิงตายแล้วมั้งเนี่ย นี่มันตายแล้ว
ได
มันโด้น
อยู่ไหม
ไม่อยู่
ตายซะแล้วเดี๋ยวไปคนดูไปแต่ตัดตอนที่แบบว่ามันเกิดไปเลยแล้วกัน
เอ้ยมันคือแล้วคือแล้วคือแล้ว
เดี๋ยวเปิดก่อน
พี่ทำเปิดประเด็นส่วนหนูเบอร์ตามหลังโอ้ย มันเดินอ่ะ
มาแล้วมาแล้วคุณดูนี่ รับมัดต่อยตุ้ม
บอกว่าอย่าใช้ไอ้นั้น
อยากใช้อะไร
อย่าใช้นะมันจะกระเด็นขึ้นมาได้
อ้าวก็มีอยู่ท่าเดียวก็ต้องใช้เอง รับมัดต่อยตุ้ม เรียบร้อย
ไปมันต่อไปเลย หนูหิวเลือดตัวเองมั่ง
ไป ไปสุ่มดิไป เดี๋ยวพี่ทัศน์จะรออยู่ตรงนี้เล่นก็ไปสุ่มมาให้พี่ทัศน์ดูซิว่าคือผลอะไร โอเคไหม
หนูขอผลจาก
เอ้าไอ้นี่ปาก ต้องผลดีๆดิเฮ้ยเราจะได้ฟาร์มอยู่ด้วยกัน ใช่ไหมคนดู
ไม่รู้นะคะว่าจะได้อันนั้นนะ
แย่จริงๆ
ว่าจะได้อะไร
เองสุ่มปุ๊บเองบินมาเลยนะ
หนูข้ามดวง
จึ๊บ ไปจะไม่มองก็ได้เอามา
คนอะไร โอเคครับผม
บินไม่ได้บินไม่อะไรบินมาเลย พี่รออยู่ที่เดิม ที่เดิมไม่เคยห่าง
มันไม่เคยบาง
พี่ด่างไม่เฉยเฉิงพี่เปิงเปิดเปยปากกระจุกเจงจ้างกระเดิงเจงเจิงฮะ
วิทัศน์อะ ผลเนี้ยวิทัศน์ต้องดีใจแน่
เฮ้ยอะไรเลยเหรอ ไหน คนอะไรวะ
มันคือผลธาตุไฟครับ
ไหน มันมีสองผลที่แดงๆเงี้ยเนี่ย
วาง แล้วอ่ะ ธาตุไฟมันไฟเยอะ น่าจะใช่
เดี๋ยว
กินเลย
ดูไม่ได้ขออ่านชื่อก่อนพี่จะระแวงชื่อผล นี่ไง
อะไรเหรอ ผลอะไร
เก็บกินแล้วไงบอมบอมบอม
คือ
ผลระเบิดผลอันที่หนึ่งเลยอัน5,000 บาทอ่ะ เกือบกินแล้วไง
มันชื่อคล้ายกันมาก
ไอ้มันคือ Blox Fruits
เอาละ
เกือบกินแล้วไง
เกือบกินแล้วเดี๋ยวเราไปให้คนอื่นนะ
ไปเดี๋ยวเราจะไปเกาะแรกเลยดีกว่าเผื่อจะมีคน
เพราะว่า เดี๋ยวเวลาจะไปให้
เชฟเราจะไปให้ผู้คนกันเพราะว่าเราก็ โอ้โหเกือบตาย
ใครที่ดูคลิปนี้ รอเล่นเกมนี้นะครับ รอเล่น
แต่คนดูตอนนี้ผมยังงงว่ามันเติม Robux ทำไม Robux กันมาเติมไม่ได้ว่ามันเป็นอะไรวะ หรือว่าเราต้องลง login อะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เนี่ย
หนูบินเลยหนูบินเลยครับผม
เพราะว่าผมคิดว่าจะเติม Robux สักหน่อยเมื่อกี้เนี่ย
เออจริงหนูเห็นพิทัศน์เติม Robux ต่อหน้าต่อตาด้วยครับ
เออแต่
พิทัศน์คือ impostor โหวตพิทัศน์ออกไปเลย
เติมไม่ได้ไง อะไร
พิทัศน์คือ impostor
ไหนแถวนี้อันนี้มันมีอะไรที่ถูกป่าวะ
มาเร็ว
ไม่มีคำว่าถูกอะมีแต่คำว่าแพง
ใช่ครับ เสียงหนูเข้าไหมพี่ท้าหรอเทสหน่อย
เมื่อกี้เสียงอะไรฟับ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 
เข้าไหมครับเข้าไหมผมมาใกล้เข้า
โอ้ เข้าอยู่แล้วเสียง แจ่นแจ้นแต่แหลนเป็นแป้นอย่างเงี้ย
โอ้
เฮ้ยเกือบตกน้ำ
ตรงน้ำเห็น ก็แค่กระโดด
ตกน้ำก็ตายไง
ก็กระโดดขึ้นมาไง
เฮ้ยเรามีผลปีศาจแล้วเราต้องแบบว่าอลังการหน่อยเรือเรา
ไหน
นี่ 1,000 หาเรื่องเปลืองตังค์อีกแล้ว <laughs> เรือฟรีไม่ขับไม่ขับ
เฮ้ยหนูเป็นคนยิงอ่ะ
ผลปีศาจกากยังจะขับเรือโหด
ไอ้
ไป
วันนี้ผมจะยิงโชว์วันนี้ผมยิงโชว์ ไม่มีอะไรให้ยิง ยิงยิงยิงโชว์ไม่ได้
แต่ เกาะเรามันไปทางไหนวะ นี่นี่นี่มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ เอฟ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 
ยิงกระสุน ไฮโลพุ่ง
เอ็งว่ามันถูกทางไหม
นะครับขอดูก่อนนู้นก่อนนู้นก่อนนู้นก่อนข้างหลัง
นะ
ก่อนตรงนู้นหันหน้าเนี่ยหันหน้าที่หนูหันหน้า
อ๋ออยู่ฝั่งขวาข้างหลังบ้านเองอะดิ
ข้างไม่มันหนูหมายถึงหนูให้หนูมองไอ้นี่หนูบอกอย่างนี้
นี่เกาะอยู่นี่นี่ฝั่งขวาอยู่นี่เนี่ย
หนูก็จะพูดนี่แหละ
เอ็งบอกเกาะอยู่ข้างหลังพิทักษ์กระโดดเอาแล้ว โอ้ยวันพิทักษ์ตายแน่เลยวะวัน พิทักษ์ตายแน่เลยวะ
หนูก็ตายแน่หนูต้องตายแน่
เอ็งไม่บินเอาอะไรโง่
หนูไม่ตุยครับทุกคน ว้าว
โอ้ยเอ็งเหลือเอ็งเหลือปริมปริม
ปิมปิม
เฮ้ย
หนูเฉียดตุยครับ
เสียง สงสัยพี่ทัศน์ว่าจะไม่มีคนอยู่มั้งเนี่ย
พี่ทัศน์หนูขอ
จริงด้วย
จุดเกิดหน่อยหนูขอ
จะไป save ทำไมอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปเกาะโน้นอีก
หนู save ไว้ทุกเกาะอ่ะ
แม่ไม่มีคนอยู่มันช่างน่าเสียดายอะไรอย่างนี้
เอาเงินขโมยเงินที่นี่ไปด้วย
จริง
งั้นเรามาเก็บเงินกันหน่อยค่ะมาเก็บเงินกันหน่อย
นี่บอมฟุต อย่างนั้นก็ขอตัวแบบว่าไปแบบว่า แบบนี้ไปเลยละกันนะคนดูเนาะเพราะว่า
เฮ้ยพี่ทัศน์หัวหนู
ไม่มีคนได้ ผลปีศาจนี้เพราะว่ามัน
พี่ทัศน์ดูหัวหนูก่อน
ไปอย่างนั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืม อะไร
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบายไปเอาต้นไม้ไปเอาผลไม้ไปวางใต้ต้นไม้กัน
ไปกัน
เพราะว่า
เผื่อมีคนชอบ
ผลไม้มันก็ต้องอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหม เอ้ยแต่
แต่ต้องมาอยู่นู่น
คนมันจะหายากป่าวะคนที่มาเนี่ย คนมาใหม่อ่ะ
งั้นเราตรงนี้เลยตรงนี้เลย
นี่เลย ตรงรับ quest เลยเนี่ยเอา
เราไปเลยนะคะ
ไปโยนบล็อก
จะโยนให้หนูทำไม
อย่ามาใกล้ดิบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ